สวัสดีครับพี่น้องครับ บ่าวโอลูกเกษตรช่องตามรอยเกษตรมาอีกแล้วครับพี่น้องครับ มาพบมาพ้อครับพี่น้องสุขุสุขคนนะครับเด้อ คลิปนี้พาพี่น้องมาอยู่ที่แปลงข้าวกขสิบห้านะครับให้เนื้อที่สิบสามไร่นะครับพี่น้องครับ มาติดตามนะครับมารีวิวเบิงนะครับหลังจากเขาออกร่วง ผ่านไปหนึ่งสัปดาห์แล้วนะครับพี่น้องครับ มาเบิงว่าร่วงเขาเฮาตอนนี้มันเป็นจังใดอยู่ในช่วงสภาวะใดเนาะครับเนาะ ข้าวแปลงนี้ก็เพิ่งออกร่วงไปในช่วงกลางเดือนกันยาที่ผ่านมานะครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็ผ่านมาก็จะสองสัปดาห์แล้วนะครับข้าวก็เป็นช่วงระยะที่เป็นน้ำนมอยู่นะครับพี่น้องครับ ข้าวยังเป็นน้ำนมอยู่นะครับยังบ่ได้ เม็ดสุกเต็มนะครับพี่น้องครับ ช่วงข้าวที่เป็นน้ำนมนี่ก็ เป็นระยะที่เขาได้รับการผสมเกสรแล้วนะครับ แต่แป้งในเมล็ดข้าวยังบ่แข็งโตเต็มที่ ยังเป็นของเหลวคล้ายน้ำนมนะครับพี่น้องครับถ้าบีบเบิ่งก็สิเป็นนุ่มๆอยู่นะครับช่วงนี้ก็คือ เมล็ดมันยังเขียวอยู่นะครับยังเขียวปลายๆสีเหลืองแหน่จักหน่อยหนึ่งก็คือยังบ่ได้สุกเต็มที่นะครับพี่น้องครับ ก็ยังบ่สุกเต็มที่ ก็สังเกตได้จากรวงข้าวนี่นะครับที่ยังเป็นสีเขียวสด และก็รู้สึกว่ามันสิเต่งๆหากบีบนะครับพี่น้องเมล็ดจะ พบว่าน้ำนมมันสิข้นๆนะครับเป็นนุ่มๆนะครับการเก็บเกี่ยวในระยะนี้ก็ ถ้าผู้ใด เก็บเกี่ยวในช่วงนี้นะครับก็สิได้ ข้าวที่มีคุณค่าทางอาหารสูงนะครับพี่น้องครับโปรตีนสิสูงช่วงนี้โปรตีนสูงคักนะครับ แต่น้ำตาลสิต่ำนะครับ เนื้อสัมผัสสินุ่มๆ สิเคี้ยวง่ายนะครับพี่น้องครับ ช่วงนี้ส่วนใหญ่นะครับถ้าเพิ่นเก็บเกี่ยวไปเขาก็สิเอาไปเฮ็ดเป็นเป็นข้าวเม่านะครับพี่น้องครับเป็นข้าวเม่าก็สิเอามาเฮ็ดข้าวเม่ากินก็สิ ค่อนข้างสินุ่มนะครับเคี้ยวง่ายนะครับพี่น้องครับข้าวช่วง อ่าระยะเป็นน้ำนมนะครับพี่น้องครับ ครับมาเบิ่งลักษณะของข้าวระยะน้ำนมนะครับพี่น้องครับสีของเมล็ด ยังคงมีสีเขียวปนเหลืองเล็กน้อยนะครับพี่น้องครับ เนื้อสัมผัสมีลักษณะเป็นของเหลวคล้ายน้ำนมนะครับบีบก็สีนุ่มๆอยู่นะครับ ความชื้นก็ยังมีความชื้นสูงอยู่นะครับ ส่วนประโยชน์ของข้าวระยะน้ำนมนะครับพี่น้องครับ ให้คุณค่าทางสารอาหารสูงนะครับพี่น้องครับช่วงนี้ให้ คุณค่าทางสารอาหารสูงนะครับมีปริมาณโปรตีนวิตามิน และแร่ธาตุสูงกว่าข้าวที่สุกเต็มที่นะครับพี่น้อง และก็มีปริมาณน้ำตาลนะครับน้ำตาลสิต่ำนะครับพี่น้อง ช่วยให้ระดับน้ำตาลในเลือดควบคุมได้ดีนะครับเข้าช่วงนี้นะครับ ส่วนเนื้อสัมผัสนะครับ เนื้อสัมผัสสินุ่มนะครับเข้าช่วงนี้ก็สินุ่มเคี้ยวง่ายนะครับพี่น้องครับ เคี้ยวง่ายกว่าข้าวกล้องทั่วไปที่สุกเต็มที่นะครับพี่น้องครับ ส่วนระยะเวลาเก็บเกี่ยวนะครับพี่น้องครับช่วงน้ำนมนี่ก็จะเกิดขึ้นช่วงประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันนะครับหลังจากผสมเกสรแล้วนะครับเนาะ ช่วงนี้ของบ่าวโอก็สิเริ่มแก่แล้วครับน้ำนมก็เริ่มสิเบิดแล้วเนาะเริ่มสิสุกเต็มที่เมล็ดเต่งนะครับ จากนั้นแป้งสิค่อยๆ แข็งโตขึ้น เจ็ดถึงสิบ วัน จนถึงระยะเก็บเกี่ยวนะครับพี่น้องใช้เวลาประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า วันหลังออกรวงก็สามารถเก็บเกี่ยวได้นะครับเนาะ แล้วก็มาเบิ่งนะครับช่วงออก รวง หลังจาก ที่เขาเป็นน้ำนมนะครับช่วง เจ็ดถึงสิบ วันแล้วนี่ถ้าอยากสิฉีดบำรุงหยังต่อนี่สิฉีดหยังได้แน่นะครับพี่น้องครับ ตอนนี้นะครับถ้าพี่น้องสิใส่ปุ๋ยก็ ก็บ่เป็นผลดีแล้วครับก็บ่ควรใส่นะครับเนาะครับถ้าสิใส่ปุ๋ยเม็ดนะครับก็บ่ควรใส่นะครับก็คือข้อควรระวังเลยห้ามใส่ปุ๋ยเม็ดแล้วนะครับพี่น้องครับ แต่ถ้าพี่น้องสิบำรุงโดยการฉีดฮอร์โมนนะครับพี่น้องครับฮอร์โมนบำรุงให้ฮอร์โมนทางใบทางรวงนี่ก็ได้นะครับก็ใส่ฮอร์โมนบำรุงที่เป็นบำรุงรวงข้าวนะครับบำรุงเมล็ดข้าวให้มันมีน้ำหนักให้มันเต่งตึงเต็มเม็ดนะครับก็สุกเต็มรวงนะครับบ่ให้มีเม็ดลีบบ่ให้ตายขาวนะครับก็สามารถ ที่สิเอาฮอร์โมนมาฉีดได้ก่อนเก็บเกี่ยว สิบถึงยี่สิบ วันนี่ก็สามารถฉีดได้นะครับพี่น้องครับถ้าพี่น้องท่านใดที่มีทุนนะครับ มีทุนแล้วก็ซื้อฮอร์โมนมาฉีดพ่นทางใบ ช่วงนี้ก็ถือว่าเหมาะสมนะครับพี่น้องครับ ฉีดได้เลยนะครับของบ่าวโอนี่ก็ว่าสิฉีดฮอร์โมน เพิ่มอีกรอบหนึ่งนะครับพี่น้องครับก็สิฉีดช่วงนี้แหละครับพี่น้องครับเพื่อบำรุงเมล็ดข้าวให้มัน สุกทุกเมล็ดบ่มีเมล็ดลีบให้มันเต่งมันตึงนะครับให้มันเต็มทุกเมล็ดเต็มทุกรวงนะครับเพื่อให้เพิ่ม น้ำหนักนะครับปริมาณให้เขา มันมีน้ำหนักขึ้นถ้าเฮาไปเก็บเกี่ยวเอาไปขาย นะครับให้มันได้ เขามีน้ำหนักก็มีราคาขึ้นนะครับพี่น้องครับก็เฮ็ดให้เฮามีกำไรในตรงนั้นไปนะครับ ก็นี่แหละครับก็สำรวจเขาทั่วๆของบ่าวโอก็แปะร่วงก็ค่อนข้างที่สิ เต็มสิเต่งตึง นะครับรวงกับสีใหญ่สียาวอยู่นะครับพี่น้องครับตอนนี้ก็กำลังสีแก่เต็มที่แล้วนะครับ ก็อีกประมาณสองสัปดาห์นะครับพี่น้องน่าจะได้เก็บเกี่ยวนะครับอาจจะเป็นประมาณวันที่ยี่สิบตุลาหรือประมาณนี้ขึ้นไปสามารถที่จะเก็บเกี่ยวได้นะครับพี่น้องครับ เอาละครับคลิปนี้ก็เอามาแชร์มาแบ่งปันนะครับพี่น้องท่านใดที่อยากฉีดฮอร์โมนนะครับช่วงเขาเป็นน้ำนมก็สามารถฉีดได้นะครับพี่น้องครับหาฮอร์โมนที่ มีผลต่อรวงเขานะครับมาฉีดพ่นก็สามารถที่จะเพิ่มผลผลิตได้ครับพี่น้องครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้บ่าวโอไปก่อนเด้อครับขอบคุณครับ